สวัสดีสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับ อยู่กับผมช่องรถไถโซนบ้านนอกอีกเหมือนเดิมครับ วันนี้มาดูเจ้า เอส เค ร้อยยี่ของเรานะครับ งานเข้าแล้วนะครับเดินไม่ได้นะครับ Mark Three ของเรานะครับนี่ครับ สาเหตุที่เดินไม่ได้ก็คือนี่นะครับ ลูกปืนแตกหมดเลยครับนี่ครับ แตกทั้งสามตัวเลยนะครับ ดังเหมือนระเบิดจะตกเลยนะครับกรุบกรับกรุบกรับเลย นี่ครับ สาเหตุของเขานี่ก็ทีมงานก็ ถอดเสร็จแล้วครับนี่ครับ <coughs> ถอดน็อตสเตอร์น็อตอะไรหมดแล้ว หนักมากเลยครับ นี่ครับ นี่ก็ถอดหมดแล้วครับ ถอดเองเลยครับ ครั้งนี้ เหนื่อยมากเลยครับถอดตัวเดิน เห็นเขาถอดนึกว่าแต่จะง่ายนะครับพอแต่มาถอดดูเองก็ รู้สึกได้ครับ <laughs> ว่ามันไม่ง่ายเหมือนที่คิดนะครับ นะครับ น็อตก็จะประมาณนี้ แตกหมดเลยนะครับ เดินหน้าไม่ไปนะครับ นี่ครับ
ทำอะไรก็ต้องถ่าย ให้โลกรู้
เศษนะครับ เศษลูกปืนแตกหมดเลย นี่ก็ของเก่านะครับมีแต่เศษลูกปืนครับ นี่ก็ของเก่าของมัน นี่ครับ <coughs> นี่ก็จัดของใหม่มาเลยนะครับ นะครับ ส่วนเดินครึ่งท่อน นี่ ของเขาก็ พี ซี ร้อยยี่ ขีดห้า เอส เค ร้อยยี่ ใส่ได้ด้วยกันนะครับ ครึ่งท่อน นี่ครับ โอ้ของใหม่นี่ สีสันก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะครับ ไม่ได้ถาม ไม่ได้เป็นคนไปซื้อครับมัวแต่ถอดอยู่ที่นี่นะครับ นี่ครับ ของใหม่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ของเก่าแตกละเอียดหมดแล้วครับ ลูกปืนแตกนะครับของเก่า นี่ครับ นี่ก็จัดของใหม่มาเลยครับ ใหม่แกะกล่อง จากอนุศาสตร์ไม่ไหน นี่ จะประมาณนี้เลย นะพี่น้อง ของเก่าของเรา อันนี้ก็ขุดไปขุด งานใหญ่มาครับ มาถึงบ้านก็เดินไม่ได้ครับ เดินได้ยินเสียงแต่อะไรไม่รู้นะครับ ถอดออกมาก็รู้สึกได้เลยครับ ลูกปืนอะไรแตกหมดเลย นี่ครับ ถอดมาก็ ทำงานใหญ่มาถึงบ้านก็รถพังครับ นี่ครับ ประมาณนี้เลยครับพี่น้อง เดี๋ยวจะเจอกันตอนใส่เสร็จนะครับ เดี๋ยวจะ ทำคลิปให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ อันนี้คลิปนี้ อัปเดตให้ดูเบื้องต้นก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอลา เอฟ ซี ไปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องรถไถโซนบ้านนอกด้วยนะครับ สวัสดีครับ